วิชาหุ้นส่วนและบริษัทครอบคลุมกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้ง การดำเนินงานและการเลิกกิจการของห้างหุ้นส่วนและบริษัท โดยมีกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องดังนี้ 1. ห้างหุ้นส่วน ห้างหุ้นส่วนสามัญ ควบคุมโดยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกันในหนี้สินของห้างหุ้นส่วนอย่างไม่จำกัด มาตรา 1050 มีข้อจำกัดในการประกอบกิจการแข่งขันกับห้างหุ้นส่วน มาตรา 1038 ห้างหุ้นส่วนจำกัดมีหุ้นส่วน2ประเภท หุ้นส่วนจำกัดความรับผิดและหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิด หุ้นส่วนจำกัดความรับผิดรับผิดชอบหนี้สินไม่เกินจำนวนเงินที่ตนลงทุน การใช้ชื่อร่วมกับห้างหุ้นส่วนจำกัดทำให้หุ้นส่วนต้องรับผิดชอบเหมือนหุ้นส่วนสามัญ มาตรา 1082 เจ้าหนี้ของห้างหุ้นส่วนจำกัดสามารถฟ้องร้องหุ้นส่วนจำกัดได้เฉพาะในกรณีที่ห้างหุ้นส่วนนั้นเลิกแล้ว มาตรา 1095 ประเด็นสำคัญอื่น ๆ ผู้ที่ออกจากห้างหุ้นส่วนยังคงต้องรับผิดในหนี้ที่เกิดขึ้นก่อนออกจากหุ้นส่วน มาตรา 1051 ผู้ที่เข้าเป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนต้องรับผิดในหนี้ที่เกิดขึ้นก่อนที่ตนเข้าร่วม มาตรา 1052 บุคคลที่แสดงตนเป็นหุ้นส่วนโดยการกระทำหรือการยินยอมให้ใช้ชื่อ จะต้องรับผิดเหมือนเป็นหุ้นส่วน มาตรา 1054 ห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนมีข้อจำกัดในการประกอบกิจการแข่งขันกับห้างหุ้นส่วน โดยต้องได้รับความยินยอมจากหุ้นส่วนทั้งหมด มาตรา 1066 การรับผิดของหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนจำกัดได้ไม่เกิน 2 ปีหลังจากออกจากหุ้นส่วน มาตรา 1068 หากห้างหุ้นส่วนจำกัดยังไม่จดทะเบียนถือว่าเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญที่หุ้นส่วนต้องรับผิดร่วมกัน มาตรา 1079 หากหุ้นส่วนจำกัดเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดการห้างหุ้นส่วน จะต้องรับผิดร่วมกันในหนี้ของห้างหุ้นส่วน มาตรา 1088 2. บริษัทจำกัด ผู้เริ่มก่อตั้งบริษัทต้องรับผิดร่วมกันในหนี้ที่ไม่ได้รับการอนุมัติจากการประชุมบริษัทจนกว่าจะจดทะเบียน มาตรา 1113 การโอนหุ้นชนิดระบุชื่อในใบหุ้นต้องได้รับความยินยอมจากบริษัทและทำตามกระบวนการที่กฎหมายกำหนด มาตรา 1129 การเรียกประชุมใหญ่อย่างถูกต้องต้องมีการโฆษณาและการแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย 7 วัน มาตรา 1175 การลงมติในที่ประชุมใหญ่ที่ต้องการมติพิเศษต้องมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า 3 ใน 4 มาตรา 1194 หากการประชุมใหญ่ไม่เป็นไปตามระเบียบหรือข้อบังคับ ศาลสามารถเพิกถอนมติได้ภายใน 1 เดือนหลังการประชุม มาตรา 1195 บริษัทจำกัดสามารถเพิ่มทุนได้โดยการออกหุ้นใหม่ตามมติพิเศษจากที่ประชุมผู้ถือหุ้น มาตรา 1220 โดยสรุปวิชานี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้ง การดำเนินงานและการเลิกกิจการของห้างหุ้นส่วนและบริษัท ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการประกอบธุรกิจ